เสื้อเลยถอดเสื้อเลย
กรุงเทพ
อันนี้อนุญาตนะยินยอมให้ผ่านนะ
ใช่
อุ้ย
นี่ก็จะกลับ
โอ้
หายดีหาย
แล้วรอไหว้ครู
ตอนแรกมายังไงอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ต่อหาภาพเก่าเขาหน่อยนะ
คือ เหมือน
นี่โอ้โหนี่ท่านผู้ชม ภาพเขานะอันนี้โรคอะไรนะท่าน
อ๋อ
สะเก็ดเงินครับ
สะเก็ดเงินเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ
นี่เราก็ขี่รถมาจากกรุงเทพเองเลยครับเนี่ย
นี่ขี่มาจากกรุงเทพ
มาโดยไม่ได้นัดหมายก็ขี่มาเองขี่มอเตอร์ไซค์มา
น้องรักษานานยัง
อยู่ที่นี่มา2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนเป็นอย่างนี้แล้วเหรอดี
แค่2 เดือนเองเหรอ
ตอนมาแรกๆเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็อยู่ที่นี่2 เดือนเป็นแบบนี้
อันนี้เราอายุเท่าไหร่นะ
ปีนี้28ครับ
28ประกอบอาชีพอะไร
เป็นไรเดอร์อิสระ
ไรเดอร์อยู่กรุงเทพไปหน้าตาดีด้วยโห
ใช่ครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเองเลย
บุญ ขี่มาเองอยู่2 เดือน
ไม่ได้นัดด้วย
ใช่ครับ
โอ้โชคดีมากน้องนะ
ครับ
ก็มีอะไรก็กลับมาช่วยที่นี่ต่อ
นี่ คนนี้ไปเก็บมาจากกรุงเทพเนี่ย
เหรอมาเลย
อ่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่สวัสดีครับพี่
า
ครับ
อันนี้เป็นไรอ่ะ
อ๋อก็จะเก็บเงินครับ
สะเก็ดเงินตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วถอดเสื้อได้ไหม
ได้ครับได้
เนี่ย
โอ้โห เป็นไงอาการอันนี้อีกเขาจะหายเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ก็ดีแล้วครับอีกเดือนฝ่าๆก็หายแต่คนนี้เขาเป็นเยอะเยอะ
เป็นเยอะเลย
เยอะที่สุดที่อยู่ในนี้
ครับ
ตอนแรกมีความหวังว่าจะหายไหม
ตอนแรกก็ มีก็ไม่เยอะครับความหวังน้อย
เหรอเป็นคนจังหวัดไหนฮะเนี่ย
ครับ ผมสุรินทร์ครับ
สุรินทร์อายุเท่าไหร่ละ
อายุ55ครับ
ประกอบอาชีพอะไร
ก็รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไป
เนี่ย
ครับ
อยู่กรุงเทพแล้ว
อ๋ออยู่กรุงเทพ
เขาส่งข่าวมาก็รถกู้ภัยมาแก้ทีมมาเมื่อกี้ไปรับ
อ๋อโอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ต่อนะนักข่าวจานนะเดี๋ยวเก็บภาพนี้ส่งหน่อย
เนี่ยแล้วก็
อันนี้แล้ว
จะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
นี่ตัวเขาเองเลยเดี๋ยวผมให้ดูให้หมดเลย
นี่คือโอ้โห นี่มันออกแนวเด็กดักแด้เลยนะ
เนี่ย
ครับครับผมห่อทั้งตัวครับ
ใช่ไหม โอ้โหนี่ดูนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ออกแนวไม่น่าจะรักษาได้นะ
อืม
เอาเดี๋ยวถามหน่อยแล้วเรารู้จักสถานที่นี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็พอดี มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่เมืองจันทบุรี เขาครับเขารู้จักท่านนายก
จันทบุรี
เขาก็เลยติดต่อมาท่านนายก
อ๋อเดี๋ยว
เขาลงเฟซที่จันทร์
โอเคครับ
แล้วก็แท็กมาแล้วก็เหมือนน้องน้ำปั่นอ่ะพอลงปุ๊บก็
ลงเฟซที่จันทร์ ครับ
นายกช่วยด้วยนายกช่วยด้วย
นายกช่วยด้วย
ก็เลยส่งคนไปรับมาค่ารถไป5,000ในรถคันที่ออกไปเมื่อกี้รถกู้ภัยอ่ะ
ครับ
อ๋อที่ออก
อืม
ไปรับมาจาก
ไป
จากแถวรามอินทราครับ
นครรามอินทรา
รามอินทรา
ครับ
ก็ส่งรถไปรับมา
อ๋อ
เพราะตอนนั้นผมไปนอนอยู่หน้าเซเว่น
จ้างเขาไป 5,000
โหนายกใช้นามสกุลเดียวกับผมเลยนะนายกเฉลิมพลใช่ไหม
ช่วยด้วย
เฉลิมพลช่วยด้วยผมก็ทนายไพศาลช่วยด้วยนะข้างหลัง
อ๋อครับ
โอเคอันนี้เอาพี่ๆเชิญเลยฮะเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อว่าเป็นแค่คนเชิญเข้า
ครับ